สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะมันจะได้แบบแจ้งเตือนแล้วก็มีคลิปใหม่ๆให้น้องดูเยอะๆนะครับ
Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
สวัสดีครับผม จี สิบสาม นะครับวันนี้เราก็มาเล่น Minecraft นะก็วันนี้มาใส่ shader นะครับเรามีอะไรที่น่าสนใจนะก็คือนี่ครับเรามีกล้องนี่กล้องสามารถถ่ายรูปได้อ้าววันนี้เรามี mod ถ่ายรูปกันสำหรับใครที่ ชอบรักในการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะก็สามารถโหลด mod นี้แล้วก็สามารถเอามาแปะหรือตกแต่งบ้านได้นะนี่เห็นไหมอันนี้คือกรอบรูปที่ผมเตรียมไว้อ่าแล้วทีนี้เนี่ยงงใช่ไหมว่าเอ่อมีอัลบั้มด้วยนะเอองงใช่ไหมว่ามันทำไมผมเอามาตั้งไว้แบบนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะแข่งกับวอฟเฟิลเว้ยเฟิลแข่งกับพี่ทีอาร์นะว่าใครถ่ายรูปสวยกันนะเดี๋ยวพี่ทีอาร์ไปถ่ายรูปมาแล้วจะมาวางไว้ตรงสีดำแล้วส่วนของวอฟเฟิลอาจจะวางไว้ตรงสีขาวแล้วทีนี้ทุกคนก็ให้คะแนนแล้วกันนะว่าผมกับวอฟเฟิลเนี่ยใครจะชนะนะฮะมาชมกันนะเอาล่ะวันนี้เราก็มาเล่น mod ถ่ายรูปก็กติกาก็ง่ายๆนะก็ mod ถ่ายรูปมันก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะเออสมมุติว่าเราอยากถ่ายเจ้าหมูตัวนั้นนะนะเห็นไหมนี่ครับเราก็กดคลิกขวาไปเลยแล้วก็ scroll เมาส์แล้วก็กดคลิกซ้ายแชะเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วทีนี้เราก็สามารถใส่อัลบั้มรูปของเราได้นะครับนี่เห็นไหมเปิดอัลบั้มดูนะครับนี่เราจะเป็นรูปน้องหมูน่ารักสุดๆไปเลยนะเราสามารถดูได้นะฮะนี่ดูได้เห็นไหมเป็นรูปนะฮะประมาณนี้โอเคเดี๋ยววอฟเฟอร์กับพี่ทีอาร์จะมาแข่งกันนะไอ้ลูกชายกติกาก็คือก่อนเออใครถ่ายใครถ่ายรูปเสร็จก่อนก็มาประจำการไว้นะโอเคเปล่าโอเคนะเดี๋ยวพี่จีอาร์ไปถ่ายรูปก่อนเฟิร์นก็ไปถ่ายรูปของเฟิร์นมาแล้วกันเจอกันไอ้ลูกชายแยกกันซิแยกกันแยกกันดูครับเฟิร์นไม่แยกจากผมเลยออกไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายเอาละทุกคนผมว่าผมจะถ่ายรูปอะไรดีแถวนี้มีอะไรให้ถ่ายบ้างเนี่ยให้ตายสิเอ้ยมีม้าเออเดี๋ยวเราถ่ายรูปม้าดีกว่าเราถ่ายสักสี่ถ่ายกี่รูปดีแล้วไปแข่งกับวัฟเฟิลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปของผมก่อนแล้วกันนี่ครับฝูงม้าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาสวยๆเลยน้องๆน่าจะชอบนะผมจะผมจะต้องไปแข่งกับวัฟเฟิลแล้วล่ะเออโอเค อ่าฮะมารักกัน นี่ครับ นี่ ว้าว ได้รูปหนึ่งแล้ว ทีนี้มีรูปอะไรอีก ดอกไม้ หรือในน้ำ ในน้ำมีปลาหรือเปล่า โอ้ไม่มีให้ตายสิ ว่าจะถ่ายรูปปลาสักหน่อยนะ อีเอ้ย มีรูปวัวด้วยนะครับ ทุกคน บ่อนี้มีปลาไหมเนี่ย ไม่มีนะ ผมคิดออกแล้ว วัวกับดอกไม้สีเหลืองน่าจะเข้ากันนะ นี่ อ๋อ โอเค ได้รูปที่สอง ว้าว สวยไหม เดี๋ยวต้องไปดูของวอฟเฟิลนะครับ ของผม ผมยอมรับเลยว่าของผมต้องต้องสวยอย่างแน่นอน โอเค รูปนี้ เอ่อ วัวขี้ออกมาเป็นต้นไม้ เอ้ย มีวัวขี้ออกมาเป็นดอกไม้ ไม่ ไม่เท่าไหร่ อ่า เอ่อ เจ้าวัวสามตัวนั้น มันกำลังทำอะไรกันอยู่ ผมมองจากระยะไกลมันก็เป็นอะไรที่สวยงาม เอ้ย โอ้โห โคตรสวยอ่ะ ดูวัวหันไปคนละทิศเลยอ่ะ โอ้โห perfect รูปนี้ เยี่ยม อืม ทุกคน ถ่ายตรงไหนอีกดี ผมจะต้องแข่งกับวาฟเฟิลให้ได้เลย ต้นไม้ต้นนี้ล่ะ เอ้ย น่าจะสวยอยู่นะ แต่ว่า แต่ว่า เอ่อ ผมไม่ชอบ ผมอยากได้ อยากได้พระอาทิตย์ นี่ อยากเห็นพระอาทิตย์ด้วยนะทุกคน นี่ครับ โอเค นี่ โอ้โห ก็สวยไง นี่เห็นไหม เห็นพระอาทิตย์ด้วยนะ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้อยู่ตรงนี้ อืม อ่า แล้วมีตรงไหนอีกครับ บ่อ บ่อน้ำต้องมีปลาแล้วแหละ ไม่มีเหรอ หรือว่าจะถ่าย ก็อย่างนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะทุกคน เนี่ย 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 อย่างนี้เลย นี่ น้ำ ม้า แล้วก็ต้นไม้ ผมว่าสวยปะ ทุกคนสวยปะ <laughs> สูตรไหนเนี่ย น้องบอก อ่า อย่างนี้เหรอ เอ้ย นี่ก็สวยนะทุกคนดูดิ โอ้โห อยู่ในน้ำถ่ายรูปมาโคตรเจ๋ง เดี๋ยวจัดพ็อปก่อน จัดพ็อป จัดพ็อป อ่า เก็บรูปไปก่อน ขี่ม้า ขี่ม้า ได้ไหม โอเค ครับ เอ้า กำลังจะขี่ม้าถ่ายรูปเลยทุกคน นี่ฮะ ฟิล ฟิล ไม่ ไม่เอาก็ได้ ไป อุ้ย เผลอโยนกล้องไปนะ กล้องตัวละสิบล้านเลยนะทุกคน อย่าทำหายล่ะ เฮ้ย ม้าตัวนี้กับ ดอกไม้น่าจะสวยนะ โอเค อ่ะ แม่ลูกครับ ม้าแม่ลูก ขอสวยๆครับทุกคน ยิ้มหน่อย อ่ากำลังกินข้าวกันอยู่ นี่ ก็ ก็ดูดีนะครับ แม่ลูก โอเค อ่า มีตรงไหนอีกครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลอง search หาดูนะครับ อ่ะ นี่ครับ เจอบ่อน้ำแล้ว บ่อนี้ไม่มีปลาไม่เป็นไร เอาบ่อที่มีปลาแล้วกัน นี่ ตรงนี้ครับ ต้องมีปลาให้เรา อย่างแน่นอน โอ้ กระบองเพชร ทุกคน ผมไม่ไม่เจอปลาเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิ ปลาหมึก ถ่ายรูปปลาหมึกก็ยังดี นี่แน่ perfect เห็นไหมปลาหมึก ปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกนะทุกคน ผมถ่ายรูปปลาหมึกด้วย เอ้ย ถ่ายชาวบ้านดีกว่าทุกคน ผมเจอหมู่บ้านชาวบ้านแล้ว ชาวบ้านกำลังทำเกษตรกรอยู่ ว้าว ขอดูหน่อย ไม่ใช่อันนี้สิ นี่ อือหือ สวยงามครับทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมได้รูปไปแข่งกับวอฟเฟิลแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูวอฟเฟิลบ้างว่า วอฟเฟิลได้รูปอะไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวผม เอ่อ ต้องขอตัวเดินทางกลับไปก่อนนะ
Later.
เอาล่ะทุกคนเราควรจะทำยังไงดีเนี่ย มีรูปอะไรที่สามารถชนะพี่เจียได้ครับทุกคนเอาล่ะเฟิร์นไปทางไหนดีบ้างนี่ก่อนละกัน
โอ้ยเหนื่อย ทำเสียงปกติแล้วกันนะทุกคน อ่ะ เฮ้ย รูปนี้วอฟเฟิลชอบมากเลยครับ ถ่ายมาหนึ่งรูปแล้ว โอ้โห เฮ้ย เริ่มมืดแล้ว วอฟเฟิลมัวแต่เดินหาสถานที่จนลืมไปเลย เฮ้ย รูปนี้ก็น่าจะสวยนะทุกคน นี่ โอ้โห สวยมาก นี่ เห็นเจ้าม้าด้วยตรงนี้ อู้ น่ารักจริง เฮ้ย พระอาทิตย์ตก พี จี อาร์ ต้องไม่มีแน่นอน อ่า ได้อีกรูปแล้ว อู้หู ต้องชนะ พี จี อาร์ ให้ได้ เฮ้ย ม้าตัวนี้ มุมนี้เลยทุกคน เออ ว้าว โอเค แล้วมีอะไรอีก อ๋อ อีกสักรูปแล้วกัน วอฟเฟิลมีน้อยแต่คุณภาพนะทุกคน โอเค ได้อีกแล้ว โอ้โห เอาล่ะ เดี๋ยวจะได้รูปดีๆกับเขาสักที เฮ้ย วัว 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 นี่แน่ เอาล่ะ มืดแล้ว วอฟเฟิลต้องรีบกลับแล้วแหละ ได้น้อยแต่ว่า วอฟเฟิลก็จะสู้ พี จี ไอ ได้เลย เออ เอารูปไหนดี พี จี อาร์ ยังไม่ถึงเลยใช่ไหม โอเค โอเค เฟิลเอารูป เอารูปไหนดีทุกคน เฮ้ย รูปนี้วอฟเฟิลชอบมาก นี่ โอเค ได้หนึ่งรูปแล้ว รูปม้า โอ้ย เฟิลชอบมาก รูปวัว เฟิลก็ชอบ รูปนี้โอเค นี่คือของวอฟเฟิล เอาล่ะเดี๋ยวรอพี่จีอามาก่อนละกันเนาะรอตรงนี้แหละ
A few moments later.
เฮ้อเฮ้อเดินกว่าจะถึงสักทีโอ้โหมืดค่ำเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเฟิร์น เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ ไอ้หนุ่มนี้มันซุ่มจริงๆเลยโอ้โหดูรูปของเจ้าหนุ่มนี้สิเฮ้ยผมว่าผมไม่ชอบตอนกลางคืนเลยบรรยากาศที่ตายไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอารูปของเราออกมาก่อนละกันเนาะโอเค นี่ครับรูปของผมนะผมได้เตรียมไว้หมดแล้วโอ้แต่ว่าผมถ่ายรูปเยอะมากแต่เฟิร์นอะไรอ่ะเฟิร์นแค่สี่รูปบอกเออผมก็ต้องเลือกสี่รูปดีกว่าทุกคน อ่าผมรูปไหนดีครับนี่รูปความสัมพันธ์ของแม่ลูก รูปปลาหมึกเหรอไม่ รูปหมู เฮ้ยรูปชาวบ้านนี่ได้แล้วหนึ่งรูป ผมต้องชนะวัฟเฟิลให้ได้นะครับ นี่รูปเอ่อ อันนี้ด้วยนี่โอเค อันไหนที่ไม่เอานะครับผมเก็บก่อน มันยังเหลือกี่รูปเนี่ย เฮ้ยเหลือหลายรูปเลยทุกคน ผมจะต้องชนะเฟิร์นให้ได้รูปวัวสามสามทิศ รูปม้ารักกันรูปต้นไม้ รูปวัวสามทิศผมชอบที่สุดเอาละ เดี๋ยวให้ทุกคนมาคอยดูกันนะฮะนิทรรศการก็จะเริ่มเริ่มเปิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เช้าซึ่งผมจะทำให้มันเป็นวันพรุ่งนี้เช้าโดยทันทีอุ๊ย โดยทันที เรียบร้อยยี่เฟิร์นไป ไหนขอดูหน่อยรูปผมนี่อือได้เท่าไหร่ครับทุกคนดูหน่อยนี่รูปที่หนึ่ง รูปที่สองเดี๋ยวเราสามารถขยายได้นะฮะทุกคน นี่ครับผมก็ สามารถทำขยาย เก็บรูปก่อนเดี๋ยวจะทำการขยายทุกรูปนะฮะ โอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวผมขยายก่อน โอ้ย โอเค โอเค ทีนี้ก็ เปิดดูได้นี่ครับรูปแรกครับทุกคนมีความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้าง รูปที่สองนี่รูปใต้น้ำรูปที่สามนี่รูปต้นไม้นะฮะ รูปที่สี่รูปวัวสามทิศทุกคนแล้วก็ของวัฟเฟิลโอ้โห อะไรเนี่ยเล่น texture ย้อนแสงด้วยเหรอโคตรเท่เลยว่ะเอาว่ะไอหมาตัวนี้มันใช้ได้เลยเนี่ยอะไรเนี่ยวัฟเฟิล อะไรเนี่ยถ่ายตูด ถ่ายตูดวัวเหรออีอะไรเนี่ยของเฟิลเนี่ยเฮ้ย หมาตัวนี้มันยืนเท่ว่ะวัฟเฟิลมันช่างเลือกมุมจริงเลย แล้วก็อันนี้อ่าเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาในมุมมองวัฟเฟิลสินะโอเค เอาละทุกคนชอบเอ่อรูปของใครกันบ้างนะครับบอกผมได้นะฮะอ่ะตอนนี้ผมกับวัฟเฟิลก็ได้รูปกันที่เรียบร้อยแล้วเอาละน้องๆทุกคนก็คงอยากได้รูปของตัวเองกันบ้างใช่ไหมล่ะอ่ะก็อย่าลืมไปโหลด mod นี้ไปเล่นกันนะ ผมกับวัฟเฟิลต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกับวัฟเฟิลด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ได้รูปแล้วเท่มากเลย